สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink React สำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะเพิ่ง comeback ครั้งแรกเลยนะเพลงนี้ วงนี้เนี่ยมาแนวแบบสดใสนะผมในเพลงเดบิวต์นะแต่เพลงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะแซ่บขึ้นมาหน่อยแล้วนะ
Yes.
ก็ไปเลยผมวันนี้เราอยู่กับวง LIGHTSUM
그래 그렇게 더 빠르게 vivace.
กับ comeback เพลงล่าสุดนะผมชื่อเพลงว่า vivace นะน่าจะเป็นแบบภาษาอิตาลีนะผมเคย search อยู่แต่ว่าผมลืมคำแปลไปแล้ว ถ้าที่ผมดู teaser ไปเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีความแบบ ดูโตขึ้นนะจากเพลงที่แล้วแล้วก็แบบสวยๆรวยๆนะรู้สึกอย่างนั้น ก็จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไปผม vivace นะของ LIGHTSUM ชื่อไทยชื่อไทย ซังอาแบบมาผมน้ำเงินนะโคตรดี เฮ้ยนายองโคตรสวยอะ มาแบบลุคสวยนะเพลงนี้ น้องยูจองไม่นอนแล้วนะเนี่ยเฮ้ย มาแบบว่าสายสวยๆนะเพลงนี้ เพลงที่แล้วแบบโคตรน่ารัก ยูจอง โชวอนก็แซ่บนะเพลงเนี้ย สวยแบบ เนี่ยโอ้โหช็อตนี้โคตรปัง juhyeon น้อง huiyeon ผมชอบจำเป็นน้องมักเน่เพราะว่าน้องตัวเล็ก แต่ว่ามักเน่อีกคนหนึ่งนะ ฟังเพลงแป๊บหนึ่งหน้าแบบฟาดๆอะ juhyeon เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนะปะ ใช่ดิ โคตรสวยเมื่อกี้ อุ้ยซังอาปล่อยผม อุ้ย เนี่ยน้องน่ารักนะ huiyeon โย่ โอ้โห เดือดอยู่นะ คนนี้น้องมักเน่ jian เนี่ยลุคนี้ดีนะโชวอน โอ้ย juhyeon ดี เป็นคนที่แบบ ออกท่าเต้นแล้วแบบ ความแซ่บนี่กระจายออกมาเลย อย่างที่ผมบอกเลยเพลงนี้แบบมาสายสวยนะ สวยและรวยสวยและรวยมาก <laughs> ลิ้นพัน นี่อ่ะ ลายเต้นแซ่บมาก โดน hina เต็มเต็ม teaser ไม่มี high note หรอ มี high note ปะ น้อง yujeong ยังเด่นเหมือนเดิมนะ เป็นแบบ center วงไป vivace LIGHTSUM ก็จบกันแล้วผมสำหรับ reaction เพลง vivace ของ LIGHTSUM วู้ ขอพูดถึง member ก่อนแล้วกันนะผมหู มาแบบสวยจัดนะเพลงนี้ คือเพลงที่แล้วเนี่ยแบบสดใสน่ารักแบบแบ๊วไปเลยนะแบบ 100% นะส่วนเพลงนี้ก็แบบ แซ่บๆสวยๆและรวยมากอย่างที่บอกเลย ส่วนตัวผมเนี่ยชอบน้องซังอามากนะที่เป็น main rap นะแต่ว่า ไม่ได้ ยังผมว่ายังไม่ปัก main ดีกว่า เพราะว่าชอบหลายคนอยู่น้อง yujeong นี้ก็แบบโอ้โห MV นี้มาแบบสวยเลยนะ ถ้าใครดูตั้งแต่เพลงที่แล้วนะ วานิลาใช่ไหมคือแบบน่ารักแบบ แบ๊วเลยอะ มาเพลงนี้แบบค่อนข้างจะสวยเลยนะแบบคนละแนวเลย แล้วก็น้องฮวียอนเนี่ยที่ตัวเล็กๆอ่ะคือแบบยังไงก็น่ารักอ่ะถึงแม้จะเปลี่ยนมาเป็นลุคนี้ก็ตามนะคือแบบ
Yes.
หน้าน้องเขาน่ารักนุ่มนิ่มอยู่แล้วนะเอาจริงแล้ววงนี้ก็แบบชอบทุกคนนะคือแบบปักเมนไม่ได้จริง อย่าง chowon ช็อตล่าสุดเนี่ยคือแบบโหชอบมากนะที่แบบ มีสีผมตรงนี้นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปโปรโมทให้ดูโคตรดีรูปเนี่ย the best แล้วก็อย่างน้อง juhyeon ที่เป็น main dance แล้วก็เป็น leader ของวงด้วยเนี่ย สำหรับตัวผมเองที่แบบ feeling ผมต่อน้องเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือน เวลาดูแชร์ระยองของอิจจี้นะ คือแบบแค่ขยับนิดขยับหน่อยแบบลายเต้นอะไรเงี้ยก็จะมีความเซ็กซี่ออกมาแบบ นะมีออร่าเซ็กซี่นิดนึงนะ น้องมักเน่ jian ก็โผล่แบบผมว่า MV นี้ซีนน้อยไปหน่อยนะ แต่ผมจำเพลงวานิลาไม่ได้ละ <laughs> ว่าซีนน้อยหรือซีนเยอะนะ แต่ MV นี้ก็ซีนน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าน้องก็แบบสวยอยู่แล้วนะคนนี้ แล้วก็2คนท้ายนะครับที่แบบโหยสวยปังเข้าตาผมแบบช็อกๆนะ มี2คนนับคือนายองกับฮีนานะ โดนใจจัดเพลงนี้ คือแบบมีช็อตที่ เขาเรียกว่าไง impact แบบแรงๆนะ เข้าทะลุหัวใจไปคนละช็อต2ช็อตนะ สุดยอด แล้วก็ในส่วนของตัวเพลงนะครับผมว่า มันมีกลิ่นอายของ IG1 นะ อยากพูดชื่ออะไรคิดถึง แนวเพลงเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบโหแบบกลิ่น IG1 มาแบบแรงมากนะ แต่แนวนี้ผมว่าก็ฟังได้เรื่อยๆอยู่นะ ไม่ถึงกับ peak มากนะผมโหแต่แรกผมกะให้ มีท่อน high note สักนิดหน่อยนะ ให้แบบโชวอนเขาแบบโชว์ของหน่อย แต่ว่าไม่มีนะเพลงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อันยอง